มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ขอศาลออกหมายจับตำรวจ4นาย พบข้อมูลปืนที่ใช้ เป็นของตำรวจ ความคืบหน้าจากกรณีพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสวสทล1กก2บกทลถูกยิงเสียชีวิตในงานเลี้ยงที่บ้านของนายประวินจันคล้าย หรือว่ากำนันนก ตำรวจควบคุมตัวกำนันนกมาที่กองปราบปราม หลังจากเข้ามอบตัวตามหมายจับศาลจังหวัดนครปฐมล่าสุดนะคะ ทางรายการโหนกระแสได้เผยว่า มีรายงานจากแหล่งข่าวชุดสืบสวนว่าตำรวจอยู่ระหว่างขอศาลออกหมายจับบุคคลที่อยู่ในงานเลี้ยงบ้านกำนันนกจำนวน4คน เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งนี้นะคะ จากการตรวจสอบอาวุธปืนที่นายธนัญชัยหรือว่าหน่องท่าผาใช้ก่อเหตุยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสารวัตรตำรวจทางหลวง1กองกำกับการ2กองบังคับการตำรวจทางหลวง เป็นปืนของเจ้าหน้าที่ตำรวจรายหนึ่งส่วนอาวุธปืนที่พบในมือของนายหน่องขณะที่ถูกวิสามัญนั้นเป็นปืนของกำนันนกค่ะขอศาลออกหมายจับตำรวจ4นายพบข้อมูลปืนที่ใช้ปิดชีพสารวัตรศิวเป็นของตำรวจขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ